สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ แปด พฤษภาคม คุณได้เด็กถือถ้วยกลับหัวเขาได้ Ace of Pentacles นะคะ ขึ้นมากลับหัวเช่นเดียวกัน วันนี้ต้องระวังเรื่องของจิตใจนะคะ คุณจะอ่อนไหวคิดมากเป็นพิเศษ ปกติชาวมีนก็คิดมากอยู่แล้ว วันนี้ก็คูณสองไปเลย ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์นะคะ ทั้งเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับงานนะคะ แล้วก็เรื่องความรัก แฟนได้ Ace of Pentacles กลับหัว ไพ่ไม่ค่อยดี อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะ หรือว่าความมั่นคงทางจิตใจไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มีทะเลาะกันจุกจิกอะไรแบบนี้ก็ทำให้เขาอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่มั่นคงได้เหมือนกัน Healing Family Issue แล้วก็ Compromise ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวปรับความเข้าใจกันได้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกปัญหาแก้ไขได้ โดยเฉพาะเรื่องความรัก คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ พลังงานไม่ดีนะคะ ทั้งคุณและก็คนที่จะเข้ามาค่ะ